สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านคะวันนี้จะออกมาข้างนอกมาซื้อของที่ห้างเทรัสมอล แถวซูจิโดะ เมืองฟูจิซาวะค่ะ ก็เลยแวะ มาเที่ยวถ่ายบรรยากาศ สวน ออกกำลังกายพักผ่อน ข้างๆห้างเทรัสมอลให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ สวยๆกับดอกอาจิไซที่กำลังเบ่งบานสะพรั่งค่ะ เชิญเพื่อนๆทุกท่านรับชมบรรยากาศสวยๆของดอกอาจิไซ กันค่ะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ ท้องฟ้าก็สดใส ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าดอกอาจิไซค่ะ ที่กำลังออกดอกเบ่งบานสะพรั่งค่ะ แบบสวยงามมากค่ะ ที่เห็นก็คือห้างเทรัสมอลล์ค่ะ เพื่อนๆคะ วันนี้อากาศแจ่มใสดีมากค่ะ ท้องฟ้าก็เป็นสีคราม สวยงามมากค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆทุกท่านคะ บรรยากาศสวนแถวห้างเทรัสมอลล์สวยงามไหมคะจะหวังว่าเพื่อนๆทุกท่านคงจะชอบบรรยากาศสวนแถวห้างเทรัสมอลล์นะคะ เจ๋วขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากค่ะ ที่แวะเข้ามารับชม กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจช่อง Montha Komada ค่ะ สุดท้ายนี้ เจ๋วก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านและครอบครัวจงโชคดี มีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ และสิ่งที่พึงปรารถนา ความสำเร็จทุกๆประการ ทุกๆท่านนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ